ลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ดาวประจำตัวเป็นราชาโชคและมหาจักร มีช่วงที่กุมกับดาวการเงิน ทำให้มีวิสัยทัศน์ดีในการสร้างรายได้ แต่ครึ่งเดือนหลังอยู่ภพวินาศ ต้องฟันฝ่าอุปสรรคเยอะ แต่ก็มีโอกาสให้เติบโตก้าวหน้า มีพลังซ่อนเร้นที่จะบุกบั่นฟันฝ่าปัญหา ถ้าสู้ไม่ถอยก็มีโอกาสเติบโตก้าวหน้าในอนาคต แต่ระวังเก็บเงินไม่อยู่ ดาวการงานทับลัคนา งานมั่นคง งานเต็มไม้เต็มมือ ทำงานดี ทำงานเก่ง ดาวอสังหาทับตัว มีเกณฑ์ได้บ้าน ได้รถ แต่น่าจะได้ของมือสอง ดาวเสาร์ยังเล็งดวงชะตา จึงมีอริศัตรูเยอะ แต่ดาวพฤหัสให้คุณ ทำให้ศัตรูพ่าย แพ้ภัยไปเองค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงิน ประจำเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นขอให้ดูไปตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจง แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ สามารถทักไลน์มาถามรายละเอียดค่าครูได้ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก มีอีกคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ส่วนท่านที่ถามมาว่าดูจากลัคนาหรือราศีดี คือถ้าคุณทราบทั้งสองอย่างก็แนะนำให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกันนะคะ แต่ถ้าดูแล้วคำทำนายมันย้อนแย้งกันเนี่ย ยังไงก็คงต้องรบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวกันละค่ะ เพื่อที่จะดูให้ละเอียดกันไปเลยว่าดวงของคุณเนี่ยมันจะไปตรงกับแบบไหนมากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทราบลัคนาทราบแต่ราศี เนื่องจากคุณไม่มีเวลาเกิดดูคลิปดวงประจำราศีไปก่อนก็ได้ค่ะ คงพอจะเป็นแนวทางกว้างๆให้กับคุณได้บ้างค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวสิงห์ลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ค่ะที่เขียนว่าสิงห์ ดาวประจำตัวคือดาวพระอาทิตย์ มาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดกรกฎาคม อยู่ตรงนี้มีมาตรฐานเป็นราชาโชคนะคะ แปลว่าไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไร คุณก็ทำให้สำเร็จได้ดีไปหมดเลย มีโอกาสดีๆทางด้านการงานพุ่งเข้าหา เพราะดาวการงานก็ทับตัวด้วย ดาวประจำตัวก็อยู่ในภพเรือนแห่งความสำเร็จด้วย มีในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสี่กรกฎาคมที่ดาวการเงินก็มากุมดาวประจำตัวมีมาตรฐานเป็นเกษตรด้วย ในช่วง สามสี่ วันแรกของเดือนเนี่ยดีโดดเด่นมากๆเลย ทำอะไรก็สำเร็จไปหมด อาจจะมีลูกค้ารายใหญ่พุ่งเข้าหา หรือมีงานเสริมพุ่งเข้าหา หรือมีโปรเจกต์โครงงานอะไรใหม่ๆ หรือปิดจ็อบการงานได้ ช่วงนี้เจรจาอะไรก็ดีด้วยนะคะ ปากพารวยด้วย เพราะว่าดาวพระอาทิตย์เมื่อมาเจอกันกับดาวพระพุธเนี่ย ดาวคู่นี้เนี่ยทำให้พูดจาดี พูดจาน่าเชื่อถือ พูดจาโน้มน้าวคนได้ดี สามารถใช้คำพูดในการสร้างเงินสร้างรายได้ได้ ใครก็ตามที่ใช้คำพูดในการหาเงินอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นนักการขาย หรือว่าโฆษกพิธีกรวิทยากร พวกนี้เนี่ยการงานจะโดดเด่นมาก ขายดีขายคล่องค่ะ ทีนี้ดาวการเงินเนี่ยย้ายเหมือนกันนะคะ เข้ามาอยู่ในราศีกรกฎซึ่งเป็นภพเรือนเสียหายและเป็นภพเรือนวินาศอยู่ตรงเนี้ยในช่วงวันที่ สี่ ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม ก็ต้องระมัดระวังรายจ่ายหน่อย มันจะมีรายจ่ายจุกจิกจุกจิก แต่ก็ยังหาเงินได้อยู่แหละ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ยก็ยังอยู่ในภพเรือนที่ดี ไปจนถึงช่วงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม เมื่อย้ายแล้วก็ย้ายมากลุ่มกันกับดาวการเงิน ถึงแม้ว่าจะเป็นภพเรือนที่เสีย แต่ดาวประจำตัวของคุณเมื่อมาอยู่ในราศีกรกฎมีมาตรฐานเป็นมหาจักร ดังนั้นคุณก็จะมีศักยภาพสูงที่จะบุกบั่นฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาทุกๆอย่างในการที่จะทำให้คุณสร้างเงินสร้างรายได้ขึ้นมา ถึงแม้ว่าดาวการเงินมาอยู่ตรงนี้นะคะ อาจจะเจอลูกหนี้เบี้ยวหนี้ อาจจะเจอลูกค้าที่พยายามจะต่อรองเยอะๆมากๆเลย หรือลูกค้าที่ได้รับสินค้าและบริการเราไปแล้ว แต่ว่าทีแรกขอเครดิตก็ดูว่าดี แต่พอถึงเวลาจ่ายกลับเหนียวหนี้ไม่ยอมจ่าย หรือเงินตกเบิกเงินอะไรที่มันอาจจะได้ล่าช้านะคะ แต่ตัวคุณเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ตัวคุณเองก็ตามทวง ตัวคุณเองก็พยายามที่จะพุ่งทะยานไป เพื่อที่จะให้ได้การเงินเหล่านั้นที่มันสมควรจะต้องเป็นของเราอ่ะ คุณก็พุ่งทะยานไปเพื่อไปไขว่คว้ามันมา ซึ่งมันก็มีโอกาสได้ในที่สุด เพราะในช่วงปลายเดือน ดาวการเงินก็มาทับตัว เมื่อดาวการเงินมาทับตัวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะ ทำให้มีมาตรฐานเป็นราชาโชคและมหาจักรเนี่ย ราชาโชคก็คือไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง แต่ว่าคุณน่ะได้ซื้อได้หาไปในช่วงที่ดาวประจำตัวของคุณเป็นมหาจักรแล้วล่ะ คือบุกบั่นเพื่อที่จะให้ได้มันมา ดังนั้นคุณคอยติดตามทวงหนี้ คุณคอยติดตามลูกค้าของคุณที่ไม่ยอมจ่ายเนี่ย ติดตามไปเรื่อยๆ ติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ บุกบั่นฟันฝ่าติดตามไป ไปปลายเดือนเนี่ย เดี๋ยวเขาก็รู้สึกอาย หรือรู้สึกกระดากที่จะติดหนี้คุณ เดี๋ยวเขาก็หาทางที่จะเอาเงินมาใช้หนี้คุณเองนะคะ ปลายเดือนเงินตกเบิกเอ่ย เงินติดค้างอะไรเอ่ย ก็จะได้ทั้งหมด ตอนที่ดาวการเงินเข้ามาทับตัว แล้วมาเจอกันกับดาวการงาน ซึ่งก็อยู่ตรงนี้ตลอดทั้งเดือนอยู่แล้ว ดาวการเงินกับดาวการงานเนี่ย พอมาอยู่ด้วยกันเนี่ย เขาเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ เป็นดาวคู่ธาตุน้ำ ทำให้ส่งเสริมกันดี ไปปลายเดือนเนี่ยก็จะหายเหนื่อยค่ะ คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ ในช่วงกลางกลางเดือนนะ ที่จะต้องบุกบั่นฟันฝ่าปัญหา ปัญหาก็จะมีรอบด้าน มีศัตรูด้วย เพราะดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งอริศัตรูเนี่ยก็เข้ามาเล็งลัคนาอยู่แล้ว เล็งอย่างเงี้ยอยู่ตลอด แล้วมาเจอกันกับดาวการงาน ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกัน จึงมีโอกาสที่การงานจะมีปัญหาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านคน หรือระบบขององค์กร มันมีปัญหาที่ทำให้คุณอึดอัดอึดอัดค่ะ ทีนี้มีดาวอสังหาทับลัคนาด้วยมีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถนะคะ เพียงแต่ว่าดาวอสังหาอยู่ตรงนี้ดันเจอกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรู ก็เลยทำให้ต้องไปแก้เคล็ดว่าคุณควรจะไปได้บ้านได้รถที่เป็นมือสองจะได้ของดี แต่ถ้าคุณซื้อมือหนึ่งในช่วงนี้เนี่ยต้องระวังอาจจะได้ของมีตำหนิค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีช่วงที่ดาวประจำตัวไปอยู่ในภพเรือนเสียหาย มีดาวพระเสาร์เล็งลัคนา แต่ดาวพฤหัสส่องแสงถึงดวงชะตา คุณจึงไม่จำเป็นจะต้องไปกังวลอะไรกับมันมากนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยช่วยเหลืออยู่แล้ว ทำให้คุณมีศักยภาพสูงสุด ดาวพฤหัสเมื่ออยู่ในราศีเมษเป็นภพเรือนสุภะนะ แปลว่าความเจริญรุ่งเรือง ดาวพฤหัสคือดาวบุญ คือดาวสุภเคราะห์ใหญ่ จะทำให้คุณมีความเจริญรุ่งเรือง เพียงแต่ว่ามันจะเป็นความเจริญรุ่งเรืองที่ไม่ใช่นั่งกระดิกเท้า แล้วจะมีโอกาสเติบโตก้าวหน้า อยู่ดีๆก็มีคนเอาตำแหน่งมายัดเยียดให้ อยู่ดีๆก็มีคนเอาเงินมายัดใส่มือ มันไม่ใช่แบบนั้น คุณจะต้องบุกบ่า คุณจะต้องฝ่าฟัน แล้วคุณจะได้ตำแหน่ง แล้วคุณจะได้เงิน จะได้ความก้าวหน้าเข้ามาค่ะ ทางด้านคนรอบข้างบ้าง เริ่มต้นที่เจ้านายหรือว่าลูกค้ากันก่อนเลยนะคะ ถือว่าอยู่ในจุดที่ดี เขาค่อนข้างจะเอื้อเอ็นดูคุณดี แต่เดือนนี้ก็ต้องระมัดระวัง มันมีความขัดแย้งขัดแย้งกันอยู่เนืองๆนะ เพราะว่าดาวเจ้านายหรือว่าดาวผู้อุปการะคุณของคุณเนี่ย เจอดาวคู่ศัตรูเล็ง แต่ว่าไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ เพราะว่าอยู่ในภพเรือนที่ดีแบบนี้ ทำให้ถึงแม้ว่าจะมีความขัดขัดกันบ้าง แต่ก็สามารถที่จะปรับจูนให้เข้ากันได้ แต่มันอาจจะเกิดความอึดอัดในช่วงใดช่วงหนึ่งไปก่อน แล้วเดี๋ยวคุณหาทางที่จะปรับจูนได้ค่ะ ส่วนเพื่อนร่วมงานก็มีปัญหาคล้ายๆกับเจ้านายนั่นแหละ คือภาพรวมแล้วเนี่ยเพื่อนร่วมงานก็ดีนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นมิตรดี ไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวเลย แต่อาจจะขัดแย้งกันในเรื่องของการทำงานหรือวิธีการทำงาน บางทีก็เป็นไปได้ว่าคุณน่ะบุกบ่าฟันฝ่าบุกตะลุยในด้านการงานเยอะไปหน่อย เพื่อนร่วมงานไม่ได้อยากจะบุกตะลุยไปพร้อมกับคุณ เพราะดาวเพื่อนร่วมงานเนี่ยเจอดาวคู่ศัตรู บางทีเนี่ยเขาทำงานไม่สามารถจะเคียงบ่าเคียงไหล่คุณได้ เขามีอุปสรรคปัญหาที่เขาแก้ไขได้ช้ากว่าคุณ และบางทีคุณจะต้องไปรองานจากเขาอย่างเงี้ย มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นเรื่องส่วนตัวนะ แต่อย่างน้อยเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการงาน คือเขาแก้ปัญหางานของเขาไม่จบ แล้วคุณต้องรองานจากเขา มันก็เลยทำให้คุณล่าช้าไปด้วย อาจจะเป็นอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ต้องทนหงุดหงิดหน่อย ส่วนลูกน้องไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ดาวลูกน้องอยู่ในจุดที่ดีมีมาตรฐานเป็นราชาโชค ใครก็ตามที่มีลูกน้อง ลูกน้องขยันขันแข็งดี ช่วยงานคุณได้ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่ค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของการงานนะคะ ได้ไพ่แปดดาบ นั่นแปลว่าการงานค่อนข้างจะอึดอัดมีปัญหารอบด้าน บางครั้งก็เป็นปัญหาที่ตัวคุณเองก็แก้คนเดียวไม่ได้ แต่ถ้าปัญหาอะไรที่ตัวคุณเองแก้ได้เนี่ยคุณก็จะแก้ไปเบ็ดเสร็จเด็ดขาดและพอมาตรฐานดวงดาวของคุณเนี่ยอยู่ในจุดที่ดีตลอดทั้งเดือนนะคะ แต่บางอย่างมันก็มีปัญหาที่มันไม่สามารถจะแก้ได้ด้วยตัวคุณ เดียวได้เหมือนกันนะ อย่างเช่นที่ยกตัวอย่างไป คือเพื่อนร่วมงานเขาแก้ปัญหางานของเขาไม่ได้อะ แล้วเราก็ไม่สามารถไปก้าวก่ายไปช่วยเขาแก้ปัญหาตรงนั้นได้ ก็เลยต้องรอ ก็เลยทำให้อึดอัดนะคะ การงานไม่ได้ smooth ไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่ แต่พอมาดูไพ่ประจำตัวของคุณน่ะ คุณได้ไพ่ของอัศวินถือดาบ นี่คือไพ่ของคนที่พร้อมจะบุกตะลุยแก้ไขฝ่าฟันปัญหา มีความอดทนมากๆ ที่จะดิวกับปัญหาต่างๆ ไม่ย่อท้อไปซะก่อน พอไพ่ประจำตัวเป็นแบบนี้ก็เลยไม่ได้กังวลเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าไพ่การงานจะเสียก็ตาม ถ้าเกิดว่าเรามีพลังบวกในการที่จะคิดอ่านในการทำงาน ในการที่จะแก้ไขอุปสรรคปัญหาการงานทุกอย่างพยายามอย่างสูงสุดเนี่ยยังไงก็แก้ไขได้สำเร็จอยู่แล้ว เพราะดาวพฤหัสส่งผลดีทำให้มีศักยภาพสูงอย่างที่เคยเล่าไปในบางคลิปนะคะ ว่าเวลาดูดวงเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าดูดวงดาวทั้งกระดานแล้ว ดาวเสียหมดเลย แต่ดาวประจำตัวดี ส่วนใหญ่แล้วจะประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะความพยายาม เพราะความอดทนไม่ย่อท้อ ก็ทำให้สำเร็จได้ในกรณีกลับกัน ถ้าแมนว่าดาวดีทั้งกระดาน แต่ดาวประจำตัวเสีย ดาวประจำตัวอ่อนแรง อันเนี้ยถึงแม้ว่าดวงดีก็ไม่ได้รับรู้ว่าตัวเองดวงดี แล้วก็ท้อง่าย ปัญหานิดๆหน่อยๆก็ท้อ ก็ทำให้ไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณจะเป็นกรณีแรก คือมันอาจจะมีดาวเสียบ้าง แต่ดาวประจำตัวของคุณมีมาตรฐานที่ดีตลอดทั้งเดือน คุณจึงไม่ท้อกับอุปสรรคปัญหา แล้วมันก็ยังมีดาวดีที่ส่งผลให้ว่าถ้าคุณไม่ท้อ คุณก็แก้ไขทุกอย่างได้หมด จึงไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ ถึงแม้จะเห็นไพ่ดาบเยอะนะคะ ก็ไม่ต้องไปกังวลใจอะไรค่ะ ทางด้านการเงินถือว่าดีได้ไพ่ The Star คือดาวการเงินของคุณมีช่วงที่เข้าไปอยู่ในภพวินาศแล้วยังได้ไพ่ The Star นั่นแปลว่าไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลใจนะคะ The Star คือเรื่องของการกินดีอยู่ดี อาจจะไม่ถึงขั้นอู้ฟู่ไม่ถึงขั้นร่ำรวยมหาศาลอยากซื้ออะไรก็ซื้อได้ไม่ถึงขั้นนั้น แต่นี่คือไพ่ของคนที่มีอันจะกินพอสมควรเลยทีเดียวล่ะแล้วยิ่งถ้าคุณกินอยู่อย่างพอเพียงก็ยิ่งสบายๆค่ะ คือในช่วงปลายๆเดือนอะไรก็ตามที่เป็นเงินที่คุณรอคอยคุณก็ได้ด้วย คือไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของความล่าช้าหน่อยนะคะ ดังนั้นได้อยู่แล้วแหละ แต่บางทีได้ช้าหน่อย แต่ปลายเดือนพอดาวการเงินเป็นเกษตรนะ ยังไงก็ได้ ถ้าปลายเดือนนี้ไม่ได้ต้นเดือนหน้าก็ยังได้อยู่ เพราะว่าดาวการเงินยังเป็นเกษตรยาวไปจนถึงเดือนหน้าเลยค่ะ ทางด้านโชคลาภได้ไพ่เจ็ดดาบนะดาวโชคลาภของคุณกับดาวการเงินเป็นดาวดวงเดียวกันนั่นก็คือดาวพระพุธมันมีช่วงที่เดินอยู่ในภพเรือนวินาศภพเรือนเสียหายอยู่เยอะเหมือนกันในช่วงกลางๆเดือนนะโชคลาภถ้ามีอาจจะเป็นช่วงต้นเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสี่เนี่ยมีเกณฑ์เหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนนั้นดาวโชคลาภเป็นเกษตรนะเพียงแต่ว่าได้มาแล้วเนี่ยมันอาจจะหมดไปเพราะว่าเนี่ยมันมีเจ็ดดาบก็คือมีคนมาช่วยใช้เงินหรือมีคนมาโกงเงินคุณมีคนมาหลอกลวงคุณในเรื่องของการเงินเมื่อมีเงินถุงเงินถังแล้วบางทีเราก็มือเติบมีใครมาชวนไปลงทุนอ้าวมีเงินพอดีเลยได้มาจากโชคลาภงั้นลงทุนดีกว่าระมัดระวังจะโดนหลอกลวงด้วยนะคะหรือบางทีไม่ได้มีใครมาหลอกหรอกเป็นความสะเพร่าของคุณเองอยู่ดีๆก็วางกระเป๋าเงินลืมทิ้งเอาไว้กลับมาอีกทีหายไปแล้วอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นให้มีสตินะถ้าคุณครองสติดีๆมันก็ไม่มีปัญหาตรงเหล่านี้โชคลาภถ้าได้มาในช่วงต้นเดือนให้แก้เคล็ดโดยการเอาเงินประมาณ สิบ เปอร์เซ็นต์ จากโชคลาภนั้นเนี่ยไปทำบุญก่อนเลยนะถือว่าเราเสียเงินไปแล้วแต่เป็นการเสียดีเสียด้วยการทำบุญมันจะได้เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราสามารถเก็บไว้ได้เพราะเราแก้เคล็ดไปแล้วสุดท้ายไพ่จบก็อย่างที่บอกไปนะคะได้ไพ่อัศวินถือดาบจึงไม่น่าเป็นห่วงคุณเท่าไหร่พร้อมที่จะบุกตะลุยเพื่อความก้าวหน้าอัศวินดาบเนี่ยเป็นคนที่มีความเก่งกาจขยันขันแข็งแล้วก็เป็นคนที่ศัตรูกลัวด้วยนะคุณไม่ต้องไปทำอะไรเลยแค่คุณขยันขันแข็งในการทำงานของคุณเดี๋ยวศัตรูเขากลัวเขาแพ้ภัยของเขาไปเองเขาไม่กล้าสู้คุณเพราะว่าคุณสู้ไม่ถอยแต่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปปะฉะด่ากับใครนะคุณอย่าไปปะฉะด่ากับใครนะเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังมันอยู่ในภพเรือนวินาศมันจะมีศัตรูแฝงที่คือถ้าสู้กันตรงๆต่อหน้าคุณไม่แพ้เขาหรอกคุณจะไปแพ้ก็ไอ้ศัตรูแฝงที่บางทีมาในรูปแบบของคนที่พูดจาดีพูดจาหวานหูแต่จริงๆแล้วแอบแทงข้างหลังต้องระวังแบบนี้ดีๆดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปปะฉะด่าอะไรกับใครนะคะทำงานของคุณไปมุ่งมั่นในหน้าที่การงานของคุณไปเดี๋ยวความสำเร็จจะเข้ามาสู่ตัวคุณเองค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องเล่าสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่มุมบนของคลิปนี้นะคะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ นิยายของเกดมีขายอยู่ในเว็บ เมป อีบุ๊ก นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ละค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ